เราต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาพบกับผมแซลมอน กับ R8 พัทอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้แซลมาแจกเครดิตฟรี 50 เครดิตนะครับผมสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับเพียงแค่ดูคลิปจนจบครับผมแซลจะสุ่มทิ้งโค้ดไว้ในคลิปนะครับผมสำหรับใครที่ได้โค้ดไปแล้วนำไปกรอกโค้ดแรกก็จะได้ไปเลยนะครับผม 50 เครดิตฟรีไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ไม่ต้องทำเทิร์นนะครับผมแจกกันง่ายๆครับ 50 เครดิตฟรี ไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับวันนี้พกมา 500 จะได้กลับไปทั้งหมดเท่าไหร่จากไพ่นกกระจอก ไม่ค่อยมีใครเรียกนะไพ่นกกระจอกอะส่วนใหญ่จะเรียกมาจองเวครับผม อันนี้เป็นภาค 2 นะ แล้วไหลสวยอย่างนี้โอ้ bet 10ครับผมกำไรมา 1,300 อะ ไหลสวยไม่สวยก็ดูเอาครับผม สำหรับใครที่อยากจะตามนะครับผมเดี๋ยวแซวจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ไป864ฮะ 1,173 2ไม้สุดท้ายแล้ววายแถว3มา5วายแถว2ต่อเนื่อง ไหลสวยนะ ถ้าให้เลือกจอง1จอง2แซวเลือกจอง2นะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่าไหลสวยกว่า ไปครับเป็น50ไปอีก30หมุน ชึบ5ไม้ปึ๊บ ชึบชึบชึบโอ้โหวาย2 3ชึบวายแถว2ยังไง โอ้โห23หมุนสุดท้ายครับผมแล้ววายแถว2 3 4งามๆมีคูณ3เกมนี้ไม่มีซื้อฟีเจอร์นะครับผม เอาว่ะพก500ตอนนี้กำไร 4,000 แล้วครับ มา 1,517 ครับผม22ยังไง อุ้ยขาดตัวเดียวอุ้ยมาครับผมมา ไปดูฟีเจอร์ข้างในกันดีกว่าครับผมโหแล้วเขา bet 50ด้วยอย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบโมเยลฮะ10หมุนไปครับลุย สูงสุดคือคูณ10นะ2 4 6 10แล้ววายแถว3ฟึบ5มาคูณ4ยังไง9ไม้สุดท้าย มังกรบินขึ้นท้องฟ้า ฮึบ ฮึบวาย2 3สวยๆเน้นๆลายนี้งามๆแล้ว2 3ต่อคูณ6มาว่ะแล้วคูณ10ดอกนี้ สวยๆครับ450ไปไหลต่อ ไหลต่องามๆอะ 1,470เว้ยตอนนี้กำไร 5,500 แล้วนะทำเป็นเล่น ใครที่อยากตามนะครับผมเดี๋ยวแซวทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้ววายแถว3ปึ๊บคูณ6ยังไงโอ้โหแล้วโค้ดมาแล้วครับผม สำหรับใครที่เห็นโค้ดนะครับผมนำไปกรอกรับได้เลยนะครับผม50ฟรีไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ไม่ต้องทำเทิร์นนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับผมรอตามใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวแซวจะมาเรื่อยๆเลยครับผมมาทุกวันทุกวันเลยครับ คูณ10ป่ะ แล้ววายแถว2ยังไงวายแถว3ต่อ รางวัลมีกลับไป 2,300 4ไม้สุดท้ายตอนนี้กำไร 8,500 กำไร 8,500 มาแน่ครับผม ชึบ ชึบ มา 8,500 จริงฮะ ฟึบ 10 ไหลไหม หมุนสุดท้าย มังกรบิน โอเคครับผมสวยๆฮะ ไม้สุดท้ายคูณ 4 5,040 ครับผมก่อนจากกันพายุเข้า สวยจัด สวยจัด ไหลอย่างนี้สวยจัด หวานเจี๊ยบโมเยลครับผม 7,725 โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแซวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากตามนะครับผมเดี๋ยวแซวจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมฝากถอนระบบออโต้รับ True Money Wallet เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับ R8 พัดเดี๋ยวมาแจกใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายครับ